สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้ Anna lifestyle in Norway ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเดินออกกำลังกาย หลังจากกินข้าวแลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Anna lifestyle in Norway ในเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่ทันละกด subscribe กดติดตามให้ก็กดให้ในเด้อจ้าพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้องจ๋า อย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวปากันไปใส่เด้อเป็นหมู่กันก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้สุขุสุขคนนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ้าผู้ใดก็ได้ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอนนากะสิ พาชมวิวนะคะรอบๆบ้านนะคะรอบๆบ้านทางเหนือนะคะ บรรยากาศงามงามค่ะพี่น้องก็อยากแชร์ให้พี่น้องได้ เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ อันก่อนอื่นพาไปเบิ่งน้ำก่อนค่ะ น้ำมันขึ้น หลายหลายแล้วก็ไหลแห้งแห้งแอนนาสิพาไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องจ้า น้ำไหลแห้งแห้งพี่น้องเป็นตาย้านเด้แอนนาเป็นคนย้านน้ำเด้อันอันเว้า เป็นคนย้านน้ำ เบิ่งไปเบิ่งมาก็สิลายตาแล้วก็สิย้านล่ะค่ะพี่น้อง คันบ่มากับแฟนบ่มาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อย่านแห้งเด้อนี่ คนย้านน้ำตัว ธาตุน้ำก็เลยย้านน้ำค่ะพี่น้อง เป็นตาย้าน เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะพี่น้อง เสียน ย่างต่อละจ้า ซ้ำนี่ล่ะ มันไหลแห้งบ่เคยเห็นมันไหลแห้งปานนี้จ้ะก็สิมาถ่ายให้เบิ่งน้ำทะเลได้ค่ะนี่นะ ไหลแห้งกว่าดูไบ เนาะ อุ้ย เสียงน้ำยังได้ยินอยู่ เดินมาไกลมากแล้วยังได้ยินเสียงน้ำอยู่ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นู้นตรงนู้นค่ะ อ่าไปต่อนะจ๊ะ ต่อนะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำไหลแรงน่ากลัวมากเลย น้ำมันก็มาไหลแห้งค่ะพี่น้องจ๋า มาเดินออกกำลังกายหลังกินข้าวค่ะพี่น้อง ต้องก็นี่แบบ งามงามบรรยากาศ เริ่มร้อนละ ตั้งไปไปอาบแดด ย่าง ออกกำลังกายค่ะ แถวแถวบ้านนี่ละค่ะพี่น้องค่ะ ใต้ตายบ่ ใส่ไม้กันสั่นอยู่เด้อค่ะพี่น้องจ้ะ น้ำไหล ย่าง อ้อมเกาะ อ้อม ย่างอ้อมเกาะก็เลยถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะกินข้าวแล้วก็ออกกำลังกาย ช่วงกักตัวตอนอยู่ทางใต้เนาะพี่น้องโอ้ยแต่กินกับนอนกินกับนอน ก้อยปั๊บก็ ขึ้นโซฟา ก้อยปั๊บก็ขึ้นโซฟาโลดมานี่มันจั่งผ่านไปเพราะมันบ่มีคนจ้ะ คนบ่ค่อยหลาย มัน ออกกำลังกายไปไสเราก็ไปได้สะดวกสบายจ้ะพี่น้อง หม้องนี้หม้องปิ้งย่างบาร์บีคิวจ้ะพี่น้อง เวลาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ย่างมาเล่น เขาเจ้าก็สิมาหม้องนี้ล่ะค่ะ โอ้ย ขี้มูกไหล <laughs> นี่ค่ะ หม้องนั่ง นั่งเล่น หม้องนั่งเล่นจ้ะพี่น้อง นั่ง ผิงไฟจั่งซี้นะ นั่งผิงไฟ ปิ้งบาร์บีคิวปิ้งไส้กรอกมีหยังก็เอามาปิ้งมาย่างกันนะคะพี่น้อง อืม สั่นโซฟา